เป็นเรื่องมงคลชีวิตเนาะลูกๆหลานๆบ้านไหนเนี่ยเวลาเรามีคนเฒ่าคนแก่เนาะคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเราก็อยากจะไปล้างเท้าให้เนื่องในโอกาสมงคลหลายๆโอกาสนะคะแล้วก็ให้ผู้เฒ่าผู้สูงอายุอ่ะเหยียบไปที่หัวของเราเรารู้สึกเหมือนเทินไปที่หัวเลยนี่คือพระในบ้านเดี๋ยวไปดูนะหลานตัวน้อยค่ะ
ใจฉันยังคิดถึงเหมือนเคย ไม่มีใครแทนที่เธอได้ เลย หากเราได้เจอกันอีกสักวันอยากหา เธอ
กะพลาดนะ <laughs> กะพลาดไปหน่อยดูสิคุณยายหลานตัวน้อยของคุณยายเคยเห็นตั้งแต่อ้อนแต่ออกเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กๆเนาะประคบประงมกันมาเกือบสำลักน้ำตาย
อา โอ๊ย ตาย ๆ ๆ
อ่ะดูกันอีกครั้งหนึ่งอุ้ยพยายามจะล้างเท้าให้เนาะคุณยายยายจะอาเทิร์นไว้เทิร์นเอาเอา
ยายไม่มีแรง
เออนั่นน่ะสิเออกะจะได้มงคลในชีวิตไงเกือบเกือบตายดีนะไม่ตุยไปนะคะหัวจุ่มลงไปในกะละมังเลยนะคะคลิปนี้คนที่ใช้
ยกขาไม่ไหว
TikTok ที่ชื่อว่าจุ๊บวราพรเอามาโพสต์แล้วก็บอกว่าเมื่อเราต้องการความเป็นสิริมงคลนี่ชาวเน็ตก็คอมเมนต์กันใหญ่เลยค่ะเขาบอกว่าตอนแรกคิดว่ายายจะหงายหลังพอไม่ใช่ก็โล่งใจไปหน่อยเจ้าของคลิปก็มาตอบกลับแบบนี้นะคะบอกว่าแต่หลานขิกแทนทีนี้ส่วนใหญ่ก็บอกเป็นเสียงเดียวกันเลยบอกว่าเห็นแล้วก็เออมงคลร้อยเปอร์เซ็นต์นะอดขำไม่ไหวเหมือนกันเจ้าของโพสต์เนี่ยบอกเลยนะคะภาพที่เราเห็นเนี่ยนะหน้าจอคุณผู้ชมเป็นบรรยากาศเก็บตกในช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมา
โอ้ นานแล้ว
นี่เออก็หลายเดือนเหมือนกันเนาะแล้วเขาก็บอกขอขอบคุณทุกคนที่ชอบครอบครัวเราครอบครัวเราสายฮาเนี่ยผู้เฒ่าผู้แก่ในช่วงสงกรานต์เขาจะรอแล้วนะคนกลับบ้านไปแล้วเขาจะเปลี่ยนผ้าเลยค่ะ
ค่ะ อืม
อ่ามาให้ลูกหลานรดน้ำ
ข่าวช่อง แปด ครบเครื่องเคียงข้าง ครอบคลุม